ในการทอดลูกเต๋าสามลูกซึ่งมีสีต่างกันนะ จำนวนวิธีที่ลูกเต๋าทั้งสามลูกจะหงายได้ หน้าที่แตกต่างกันเท่ากับข้อใด ก็ลูกเต๋ามีหกหน้านะก็เป็นหกคูณหกคูณหก เพราะฉะนั้น sample space ก็ได้เป็นหกคูณหกคูณหก หรือว่าจำนวนจำนวนจำนวนหน้าทั้งหมดจำนวนวิธีทั้งหมดก็มีหก หก สามสิบหกก็สามสิบหกคูณหก สามสิบหกคูณหกก็ได้เป็นหก หก สาม หก สี่ หกทดสาม หก สาม สิบแปดก็ได้เป็นยี่สิบเอ็ดเพราะนั้นก็มีสองร้อยสิบหก ทั้งหมดก็คือออกได้เท่ากับสองร้อยสิบหกแบบ เพราะนั้นเราก็หาหน้าที่มันเหมือนกันทั้งสามลูกก็ถามหน้าที่มันต่างกันแล้วก็หาหน้าที่ หน้าที่เหมือนกันทั้งสามลูกแล้วก็มาลบกันหน้าที่เหมือนกันก็จะมีอยู่ หกแบบก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะ ก็อะไรอ่ะ แล้วก็อะไร สอง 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 สาม สาม สามจนถึงหก หก หกก็มีอยู่หกแบบ ก็บอกว่าจำนวนวิธีที่หงายจะได้หงายหน้าที่แตกต่างกัน จะหงายได้จะหงายได้หน้าที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีหกแบบที่เหมือนกันหน้าที่เหมือนกันมีหกแบบเพราะฉะนั้นหน้าที่แตกต่างกันเท่าไหร่ก็สองร้อยสิบหกลบหก ก็ได้เท่ากับสองร้อยสิบก็ตอบสองร้อยสิบ